สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ และ FC ทั่วโลกนะคะ โหวันนี้ FC มาเลยนะคะ หนึ่งรถตู้ FC ก็
น้ำแข็งใส่น้ำแข็งไม่มีค่ะ ยังไม่มาเลย
เอฟซีลุงพลเนี่ย
จ้าอยากขายมากเลย
ค่ะลุงนี่ค่ะ
เดี๋ยวป้าเตียนจริง แม่นบ่
แมนค่ะ
เออป้าเตียนเมียเราเถอะ ไปไปนั่งไป
ตามหาเบ๊อยู่ ไปแล้วหาเบ๊แล้ว เบ๊
ข้างในห้องน้ำบ่จ้ะ
ค่ะห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำอยู่ทางนี้เลยค่ะ วิ่งไปหาเบ๊ะแล้วได้ขนม โอ้พอได้ ร่มเงา โอ้มีไข่มาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็ยกโต๊ะเข้ามาอีกเนาะจะได้มีที่นั่ง
อยู่ขอนแก่น
เดี๋ยวค่ะไป จ้า มาจาก ขอนแก่น
มาจากขอนแก่น
ขอนแก่นจ้า
สวัสดีค่ะ
มาได้ จ้า
ไปเอาไข่ไปปะเอาไปเอาไปพุ่นละค่ะ
จ้าเอาใครใครไปเขาก็ได้
ไปเตรียมไหว้บ่
จ้าไปเตรียมไหว้
ยกไปละยกไป
ยกไปให้ยายยกไปให้
ยกไปให้ยายไป
ยกไปพุ่นเลยตัวมองพุ่นเด้มอง
มามากค่ะ กับแม่กับแม่พร้อมนั่นแหละ
แม่แม่นี่
เออเอาไปเอาไปให้เรา
แม่กับมาน้ำกัน
เดี๋ยวให้แม่พักก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปไหว้
ยายไปแม่ยายสมไปแม่ไปอยู่เดี๋ยว
ยาย
เดี๋ยวสิโจมไปหมดหรือเปล่า
ครับพี่ลงไป
ย่างไปพุ่นหรอก
ห่อนห่อนห่อน
เดี๋ยวคนนี้ต้มที่ไปกินที่เป็นเขา เขาใช้อันออกตรงคือเป็นของเขาเห็นออกเป็น เออเดี๋ยวคนลงตรงออกด้วย ออกออก
แม่ ขอขออนุญาตถ่ายรูปอยู่ถ่ายรูปให้ ไป ไปไหมเฮ้ย ไม่บี ไม่บีเดี๋ยวถ่ายรูปน้ำร้อนนั่นเลยถ่าย
เออถ่ายรูปน้ำมัน
ไป
ลุงพล
ไปเกียรติถ่ายเลยเนี่ยไปติดไปเลยบ้าน ครับขอบคุณอะไร
ลุงพลก็เตรียมกับผู้งาน
เออ เนาะ มัน ไม่ตัวจริง งามด้วยเว้ย เห็นไหม อันนั้น เออ นี่ยังไง ให้ผ่านไปด้วยดีเด้อ ยังกระได ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับแม่สวัสดีครับ
อ๋อจ้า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 
อืมอ๋อ
จ้า
ไม่กี่คนครับ
ทำอะไร
ไปเดินไปดูได้ไหม
เอานางก่อนค่อยไป
นั่งพักก่อนค่ะ
เอาน้ำด้วยนะ
นั่งก่อน
เดี๋ยวจะนั่งใส่
นั่งก่อนยังไปพุ่น
อันตราย จิบน้ำด้วยแม่ครับผม
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
ครับ
โอ้
มา
ครับแม่
นั่งนั่ง
มาแต่เกียนลุงพลเพิ่นยากมาแต่ก่อน
ครับ จิบน้ำด้วย
ยากขึ้นบุญเป็นไงแต่ก่อนเนี่ย
เวลาเดินไปมันร้อน
ยากตอนสมโพธิมากมาสมโพธิต่อมาสม
save ตัวเอง
ตอนพูดน่ะ
โพธิยาก
เอาล่ะเปิดให้แม่เลย
ถ้ามือ
อ่า
อันนั้นไปหันไปใช่เหรอ
ครับ
กินน้ำไปละ
ครับ
เอามาอีกให้ให้แม่ลุงพล
เหลืออีกกี่คน
ใส่ลุงพล
กี่คนครับ
ใส่ลุงพลป้าแตน
เดี๋ยวตั้งแต่มาพ่อเราพอดีว่าเอ้า
ใช้ลุง ใช้ลุง
ถามรถมาพอดีว่า
พอดีมาหอดพอดีค่ะเมื่อกี้ไง
ครับ
เออ
มาหอด
ยังมาถามมา
มาแต่ใสค่ะแม่
มา
ขอนแก่น
มาขอนแก่น
มาจากขอนแก่น
อ๋อขอนแก่น
คุณแพ้ป่ะล่ะครับ
ค่ะ
อยู่อำเภอหยังคะนี่ขอนแก่น
อำเภอสีภู
อ๋อ
ขึ้นไปเชื่อมเหล็กลงมาแล้วครับ
อำเภอสีภู
ขี่รถไฟว่าจะไปเอาเงินมาปักต้นกัน
ครับ
ขับปลาอยู่ค่ะ
อ๋อ
ว่าที่มาขอผาป้า
ฮะ
ธนาคารหยุด
น้ำลุงพลอยู่
เออ
ขอขอผาป้าได้บ่นอ
เดือนไหนเนาะแม่
อัน
กลางเดือนนี่สิ้นเดือนก็มาสองวัดแล้ว
อืม
โอ้คนนี้โป
ครับ
เอฟ ซี เจ้าไปไหว
เอฟซีมา
ไทยโยคนมาสิมา
ครับ
หาเจ้า อันนี้กับผู้ใดอยากเอาเสียบกับเสียบซอยจะได้ทำบุญน้ำเพิ่นก็ได้
เออ
อันนี้วัดบ้านผมมันนี่วันที่
ตัว
ครับครับ
สิบสามเนี่ยผมจะถวาย
อะไรอะไรสงสาร
อืม
มาอีกแล้วนะคะ FC มาก็เหมือนจะนัดกันมานะคะ FC มาพร้อมกันเลยนะคะเนี่ย
ดอกคือว่ามาขอพร
เป็น FC ตัวจริงเนาะ
เอาเหมือนแบบตี
หูจักสุคน
ฮะ
เป็น FC
เอฟ ซีเพื่อจริงเบิ่งเราตลอด
ค่ะหูจักสุคนไหม
เบิ่งเราตลอดตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดหยังมา
อีแม่อีแม่อยู่ขอนแก่นบ่
ขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นอำเภอสีชมพู
อยู่อยู่ อำ อำเภอสีชมพูเนาะ
อืม
อันแฟนข่อยผัดอยู่อำเภออันซ้ำสูง
อืม
ขอนแก่นคือกัน
ยามนั้นคนไหนเป็นหยังด้วย
ย่าพาไปไหว้นะคะโอ้แดดร้อนมากเลยนะคะ มาถึง บ่ายโมงพอดีนะคะแดดกำลังแรงมากนะคะแดดแรงก็ จะมาขอพรนะคะมีไข่ด้วยนะคะ โอ้แดดร้อนมากเลยนะคะดีที่รดน้ำดอกไม้ไปแล้วนะคะก็เลยไม่เหี่ยวเท่าไหร่นะคะถ้าไม่รดน้ำนะคะ ดอกไม้ทนไม่ไหวแน่ๆค่ะเพราะว่าแดดร้อนมาก แดดร้อนจริงๆ นี่นะคะ FC FC ตัวจริงนะคะจำได้ตั้งแต่ขายกระบอกคั่วคุณบอก
หน้าบ้านลุงพลเบิ่ง
หน้าบ้านลุงพลเนาะ
ที่ก็ติดตาม
ขายกระบอกคั่ว
บ่ฮู้ที่คอมเมนต์เฮ็ดบ่เป็น เบิ่งหมดทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ
ติดตามมาแต่บ้านลุงพลอยู่เด้อนี่
ค่ะ
เบิ่งตัวจริงย่าที่บ่เจ้าย่องเราผู้งาม
ขอบคุณค่ะ
ย่าที่เป็นคนงามเรียบร้อย อันนี้ว่าย่าสิเนี่ยเจ้า
อันอันยอดตู้ทั้งนั้น
โอ้ โอเคโอเคเดี๋ยวสนั่นลูก
เอาไหม
แดดกระห้อนเนาะ
ลูกคนละเก้า
ค่ะนะคะแม่ร่มค่ะ
โอ้ยขอบคุณใจละลาย เอาพอเอา
ไปก่อนไปก่อนไป
เจ้าเอาพอเป็นติดตั้งหากเอา ดีเด้อดีเด้อ
ตามอารมณ์ทำไมครับ
นั่งอีกอันนึงนี่ไปล่ะ นี่เด้อพอเด้อ เอาไม่เดียวโอเคอันทุกคน
อันนี้ถ้าร่มค่ะแม่
บ่คบกัน
มาคบกัน
เออย่าเลยใส่ใส่
มาเรื่องผู้อย่างผู้อย่างผู้อย่าง
โอเค
ผู้ปาลีคิด
ปาลิ
ปาลีคิด
ค่ะมันมีป้ายอยู่ค่ะ
ปาลีคิด
ค่ะ
เออเดี๋ยว
ท่องนะโมสามจบนะคะ แล้วก็ตามท่องคาถาตามป้ายนั่นแหละค่ะ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาให้ดอกไม้ไม่ใส่ละ
ได้ได้เดี๋ยว อานั่นน่ะอาจัง ปาลีคิด
ปาลิจิตค่ะ
คือคนปาลีคิดเนาะ
ค่ะ ก็ท่องตามนั่นแหละ
แล้วแล้วเพิ่นตั้งมาสีท้องอยู่ที่นั่น
ค่ะเพิ่งจะมา
เพิ่นเพิ่นมาสีเนาะ
มาโตที่นี่ค่ะ มา เขาเรียกว่าอะไรนะ มาสมบูรณ์ที่นี่
มาเจริญมาเจริญเมตตาครับ
ค่ะ
มาสมบูรณ์มาเติบโต มาสมบูรณ์ เออก็ว่าจะสั้นเลย มีคนมาสมบูรณ์เนาะจะมาสมบูรณ์อยู่นี่
ค่ะ เดี๋ยวดอกไม้จะ อุ้ยมาก็ แดดฮ้อนพอดีเนาะบ่ายโมง
ขี่รถบอกหลายชั่วโมงส่วนมัน
ค่ะ
จากนี้จากนั้น
แล้วจะไปเที่ยวไหนต่อคะตา
ก็จังถามโมงโมก็จะมาสุดท้ายนี่มันมีทางไหนเลยนี่ทางออกกัน
ก็มีหลายที่อยู่นะ
หลายที่
ค่ะคำชะโนดไปมาอย่างคะ
คำชะโนดยังตอนนี้
ค่ะคำชะโนดก็จะเย็นร่มรื่นนะ เพราะว่าคำชะโนดนั้นมันมีต้นชะโนดเนาะเข้าไปแล้วมันก็จะเย็น
เออ
ค่ะต้นชะโนดสวยมาก
อันถามว่ามันพูดแม่นี่ดิบ่พูดตามน้ำน้ำขึ้นมันกับบ่บ่ท่วม
ค่ะ น่าจะ
ภูขึ้นน้ำแม่นบ่
มันก็น่าจะ
โทษสนดหั่นน่ะ
มันก็น่าจะเป็นเหมือนเกาะนะ เหมือนเกาะที่แบบว่า
อืม
เหมือนเกาะแล้วมันมีมันมันมีเกาะแล้วเวลาน้ำขึ้นมันก็จะ
ขึ้นโยงขึ้นน้ำโยงขึ้นน้ำ
สูงขึ้นไปน่ะนะ ค่ะ มันก็คล้ายๆว่ามันลอยอยู่กลางน้ำ
โยงขึ้นน้ำหมายความว่าน้ำมันสิบ่ท่วม
ค่ะ คล้ายๆดูดูแล้วเหมือนคล้าย
น้ำหลายน้ำหน่อยก็บ่ท่วม
ๆ มันอยู่ในเกาะกลางน้ำประมาณนี้นะนะ
พอกลางน้ำอืม
เพราะน้ำแห้งมันก็แห้งปกตินี่แหละ
แห่งปกติเห็นบ่
ค่ะ แต่ว่า
บัด น้ำขึ้น
แต่ว่าย่ำน้ำมาน้ำขึ้นมาเฮาเฮาไปเฮา
ก็ขึ้นตามน้ำ
ก็สิ แต่เขาไม่ให้ลงไปข้างล่างนะเขาให้เดินตามที่อันเขาตีไม้นะ
โอ้ เออตีไม้ไว้
ค่ะเขาตีไม้ไว้แล้วฮะห้ามกันย่างไปตามไม้แต่เขาบอกว่าให้ห้าห้ามลงไปพื้นนะ
เอาว่ะ
ถ้าลงไปสิตกน้ำกับบ่หูเนี่ยดูเหมือนจะมีดินแต่ว่าถ้าลงไปแล้วมันจะ
อ่า
ตกลงไปในน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เออ ไปเล่นน้ำเด้อ โอ้ยแดดร้อน